สวัสดีครับ แฟนคลับทุกท่าน สมาชิกที่ทำนาทุกท่าน หรือที่อยากจะรู้จักพันธุ์ข้าว นะครับรู้จักพันธุ์ข้าว เราก็จะมาถ่ายให้ดู นะครับมาถ่ายเก็บไว้ให้ดู นะครับแปลงนี้เมื่อถัดจากแปลงเปลี่ยนจากแปลงที่แล้วนะครับแปลงที่แล้ว อันนี้คือข้าว ข้าวหนัก นะครับภาษาภาคกลางเรียกว่าข้าวหนัก ถ้าภาษาภาคอีสานเนี่ย เราจะเรียกว่าข้าวไวแสง นะครับว่าข้าวไวแสงมันคืออะไรหรือข้าวหนัก มันคืออะไร นะครับ เดี๋ยวคุณตาขอขอดูก่อนเดี๋ยว ถ่ายรูป ถ่ายคลิปไปแล้วหัวหายอีก นะครับ ข้าว ข้าวอันนี้คือข้าวไวแสงนะครับข้าวไวแสงเนี่ยก็คือข้าวนาปี จะใช้เวลาในการ ในการ ตั้งแต่ปักดำจนถึง จนถึงการเก็บเกี่ยวเนี่ยจะใช้เวลา อ่า ประมาณ ห้าหกเดือนนะครับเมื่อก่อนคุณตาเริ่มทำทำนาตรงเนี้ย ข้าวคุณตาทำตั้งแต่เดือนพฤษภา นะครับเพราะเดือนพฤษภาก็เริ่ม หว่านปักดำ แล้วก็จะไปเก็บเกี่ยวเอาตอนเดือน พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา แล้วก็เกี่ยวเอาเดือนกันยาหรือเดือนตุลา นะครับเดือนกันยาหรือเดือนตุลา เขาเรียกว่าข้าวไวแสง นะครับข้าวไวแสงมันคืออะไร คือ ข้าวเนี่ยจะออกจะออก จะออก มักออกผลออกรวงเนี่ย ก็จะจะใช้เวลาตามแสงพระอาทิตย์เมื่อแสงพระอาทิตย์หักเหมุมออกไปคือพูดง่ายว่าจะเข้าเปลี่ยนแปลงฤดูกาลฤดูกาลเป็นฤดูฝนเป็นฤดูหนาวเนี่ย แสงจะหักเหไป เมื่อข้าวไวแสงเนี่ยกระทบกับ กระทบกับแสงอาทิตย์ในมุมในมุมนั้นเขาก็จะเริ่ม ออกรวงนะครับ เริ่มออกรวง เริ่มออกรวงมักผลนะครับ ตอนนี้ ก็กำลังจะเริ่มตอนนี้ก็กำลังจะเริ่ม ท้องแล้วนะครับข้าวก็ กำลังจะเริ่มท้องนะครับกำลังจะเริ่มท้อง อพอเริ่มท้องปุ๊บเนี่ย ถ้าเป็นสมัยโบราณ คุณตา จะเคย จะเคยเดินตามคุณย่า นะครับจะเคยเดินตามคุณย่า คุณย่าเนี่ยก็คือแม่ของคุณตา อ่าพอข้าวเริ่มตั้งท้องปุ๊บ ท่านก็ทำจะทำขนมต้มแดงขนมต้ม อ่าขนมต้มขาวขนมต้มแดง ขนมต้มขาวก็คือข้าวเหนียวที่เป็นสีขาว เอาแป้งที่ข้าวเหนียวที่เป็นสีขาวไปโม่โม่เป็นสีขาวไอ้ขนมต้มแดงก็ใช้ข้าว ข้าวแดง ภาษาภาคอีสานนี่เราจะเรียกว่า ข้าวก่ำหรือข้าวเหนียวแดงข้าวเหนียวข้าวเหนียวแดงนะครับ เอาไปบดทำเป็นแป้งแล้วก็ ทำเป็น ข้าวต้มแล้วก็ เอาเอาน้ำตาลน้ำอ้อยเนี่ยใส่เป็นไส้ นะครับ แล้วก็เอาเอาใส่ฉลอมเล็กๆแล้วก็หาบไปนาคุณตาก็ชอบไปเดินตาม แล้วก็เขาเรียกว่าไปรับขวัญ ไปรับขวัญท้องข้าวนะครับไปรับขวัญ ไปบอกแม่โพธิ์ศพแล้วก็เอาเอา เอาฉลอมไป เอาฉลอมไป เอาหลักไปปักแล้วก็เอาฉลอมไปวางนะครับ เอาฉลอมไปเกี่ยวกับหลักนั้นแล้วก็บอกแม่โพธิ์ศพวิธีการเขาก็มีแต่ตอนนี้คุณตา ลืมไปแล้วภาพตรงภาพทรงจำอันนั้น จะมาหาคุณตาเมื่อตอนจะมาหาคุณตาเมื่อตอน อ่า เมื่อตอนคุณตาอายุเด็กๆเนี่ยอยู่เรียนชั้นมัธยมชั้นประถมต้นๆคุณตาจะไป ไป ตามคุณคุณย่าไป นะครับ อ่าพอ เดินไปรอบนาเสร็จแล้วกลับมาที่เดิมมาที่ฉลอม ก็มาเสสั่ง กินขนมต้มแดงขนมต้มขาว แล้วก็มี กล้วย ส้ม นะกล้วยนะอะไรกล้วยอ่า แล้วก็ เออเขาเรียกว่าอะไร อ่า น้ำอ่าอ้อยนะครับอ้อย นะครับ มีอ้อยนะครับอ้อยอ้อยควันเป็นพวดเนี่ยแล้วก็กินหวานๆเนี่ย ก็ก็ไปไปลาไปลาข้าวจากแม่โพธิ์ศพก็ขอไปกินนะครับมันก็อร่อยตามภาษาเด็กๆนะครับ พอเสร็จแล้วก็ ก็เราเชื่อว่า ข้าวเนี่ยมีแม่โพธิ์ศพเนี่ย มามามาดูคอยดูแลข้าวปลานะครับมาดูคอยมาดูแลข้าวปลาอาหาร ซึ่งทำให้ ให้เอ่อ เราเด็กๆก็ได้ข้าวได้ปลาเยอะแยะนะครับก็เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นข้าว ข้าวไวแสงหรือข้าวนาปี อ่ามันจะใช้ ในการกว่าจะงอกขึ้นมาได้ก็ ก็ อายุประมาณ ประมาณห้าถึงหกเดือนหกเดือนเนี่ยเป็นอย่างต่ำห้าหกเดือนเนี่ยเป็นอย่างต่ำนะครับคุณตาก็จะได้รู้สิ่งเหล่านี้แต่ถ้าภาคกลางเราเนี่ยเรียกข้าวเหล่านี้ว่าข้าว ข้าวหนัก ข้าวหนักที่ใช้เวลาตั้งแต่ปักดำจนถึงเกี่ยวเนี่ย นานกว่าปกติ นะครับนานกว่าปกติแต่แต่ถ้าข้าวข้าวดอหรือข้าวเบาเนี่ย อ่า จะใช้เวลาแค่ประมาณสี่เดือน นะครับใช้เวลาแค่ประมาณสี่เดือน แล้วก็เก็บเกี่ยวได้ แล้วก็ เมล็ดของข้าวดอเนี่ย กับข้าวนาปีเนี่ยหรือข้าวข้าวไวแสงเนี่ยจะต่างกันข้าวไวแสงเมล็ดจะยาวมีน้ำหนักมากแล้วใช้เวลาการ อยู่ในใน ตั้งแต่ออกตั้งแต่ปักดำถึงออกรวงเนี่ยจะใช้เวลานานกว่า นะครับจะใช้เวลานานกว่า นะครับ อ่าก็ แล้วแล้วราคาน้ำหนักข้าวก็มากกว่า นะครับน้ำหนักข้าวก็มากกว่า เออหมายความว่า อ่า เวลาเขาขายข้าวเนี่ยเขาชั่งน้ำหนัก เป็นตัน น้ำหนักข้าวข้าวนาข้าวไวแสงเนี่ย น้ำหนักจะมากกว่านะครับข้าวดอน้ำหนักจะเบากว่า เพราะเมล็ดมัน มันมัน มันสั้นกว่าเล็กกว่า นะครับ ก็เล่าให้ฟังทางอย่างด้านนี้นะครับเราก็จะ มีความรู้กันบ้างพอสมควรข้าวนาปีเรียกว่าข้าวหนัก ข้าวนาปลังเรียกว่าข้าวเบา นะครับใช้เวลาในการ เพาะปลูกไม่นานเท่าไหร่ เพาะปลูกไม่นานเท่าไหร่ นะครับเพาะปลูกไม่นานเท่าไหร่ แต่ว่าข้าวนาปีก็อายุจะมากกว่ากันสักประมาณ สองเดือน ประมาณสองเดือนแต่ข้าวนาปลังนั้นน่ะ ใช้อายุสั้น ได้ผลเร็ว แต่ขายราคาถูกกว่า นะครับถูกกว่า อ่า มันมีข้าวอีกชนิดหนึ่ง ข้าว ไรเบอรี่ ข้าวไรเบอรี่เนี่ยจะเป็นสี จะเป็นสี สี น้ำตาลหรือสี สีน้ำตาล นะครับข้าวสีน้ำตาลหรือสีดำ อ่อนๆหน่อย นะครับข้าวไรเบอรี่เนี่ยราคามันจะสูงคุณภาพทางคุณค่าทางอาหารมันจะ สูงกว่าข้าวก่ำข้าวก่ำก็คือข้าวดำนี่แหละ นะครับ เอ่อก็ ก็ใช้เวลาในการ ใช้เวลาในการปลูก พอๆกับข้าวดอนี่แหละพอๆกับข้าวดอนี่แหละ แต่ว่าอาจจะสั้นกว่าเล็กน้อย นะครับแต่เป็นข้าวที่มีคุณภาพทางคุณค่าทางอาหารสูงนะครับมีคุณค่าทางอาหารสูง สูงกว่าข้าว สูงกว่าข้าวพันธุ์ต่างๆนะครับสูงกว่าข้าวพันธุ์ต่างๆ ก็ ก็ให้ดูนะครับทางนี้ก็เป็นข้าวดอทั้งหมดนี่ ตรงนี้เป็นข้าวดอตรงนี้ก็เป็นข้าวดอแต่เราคั่นไว้ด้วยข้าวนาปีนะครับ คั่นเอ่อข้าวคั่นไว้ด้วยข้าวนาปีนะครับ เอ่อทางโน้น แปลงแปลงโน้นก็เป็นข้าวข้าวดอนะครับข้าวดอข้าวดอจะมีหนึ่งแปลงสองแปลงสามแปลงแล้วก็สี่แปลงนอกนั้นจะเป็นข้าวนาปีทั้งหมด นะครับ ก็ก็คงจะอธิบายพอพอสังเขปสังเขปนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ อันนี้ อธิบายโดยละเอียดนะครับ ถ้าโดยละเอียดเดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปให้ดูนะครับ ข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียวดำนี่เป็นข้าวข้าวดอหรือข้าวไวแสงข้าวเหนียวดำก็เป็นข้าวไวแสงนะครับที่คุณตาพูดตั้งแต่ต้นเลยว่าคุณตาปลูกข้าวเหนียวดำไว้ นะครับไว้จะพอกินนะครับพอกิน นะครับ ก็วันนี้ขอลงคลิปแค่นี้แหละครับขอลงคลิปแค่นี้ อ่านี่ก็จะยาวกว่าปกติพอสมควร นะครับยาวกว่าปกติพอสมควร ก็ ก็ฝากช่องค้ำคูณ ฝากช่องค้ำคูณไว้นะครับ อ่าก็ ช่องช่องค้ำคูณหนึ่งเก้าสี่ และช่องชวลาแม่กระต้อย ก็เข้าไปช่วยดูนะครับช่วยดู นะครับก็ขอลงคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ